ตอนนี้นะครับเราก็ทำน้ำตาลแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแข่งขันนะครับ น้องบีคอสพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
มั่นใจแค่ไหนวันนี้
มั่นใจแบบมีสมาธิค่ะ
มีสมาธิแล้วมีเทคนิคยังไงที่จะต้องแกะให้สำเร็จ ไม่ให้มันแตกมีเทคนิคไหม
ก็ทำอย่างนี้แกะไปเรื่อยๆค่ะ
หรอคะต้องเบามือไหม
ก็ต้อง
ต้องแกะเบาๆไหม
ต้องกดเข้าไปจนกว่าจะได้ค่ะ
โอเคงั้น มีเวลา5 นาที
ไม่เอา
ก็ได้งั้นทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันแตก
ไม่เอาเวลา
โอเค3 2 1เริ่มเลย
โอ้โห แกะยากจริง
โอ้โหเป็นไงครับป๊าป๊าบอสทำให้
อุ๊ยลืมเลยน้ำลายเราจะช่วยได้
อ่ะจริงเหรอ เฮ้ย ให้กัดอย่างนั้นเหรอ ให้มันเขาให้ทำเป็นรูปหัวใจอ่ะ ทำสิ
นี่ไง จะทำ
ไหนไหนไหนเหลือเท่าไหร่ละเหลือเท่าไหร่ละ
ก็ไม่รู้ต้นเกินนินนะ
เหลือเท่าไหร่ละ อ๋อเราต้อง อันนี้ใช่ไหมเลาะเลาะไปเรื่อยๆใช่ไหมโอเค เรื่องของเรื่องหิวมากกว่า ไม่ได้อยากเล่นแล้วแหละ อยากกินมากกว่า ใช่เปล่า
อยากเล่นตาม
อ๋อโอเคโอเค อ้าว ไม่เห็นใช้ไม้จิ้มฟันเลย
อยาก
อ้าว
อย่าถามว่าขี้โกงนะเพื่อนๆอ่ะ
เพื่อนๆถ้าคิดว่าน้องบีคอทำได้ก็กดไลค์กดแชร์มาถ้าคิดว่ามันแตกก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ดูซิว่าน้องบีคอจะทำได้หรือเปล่า
แตกต่าง
ถึงไหนแล้วอ้าว
อ้าวทำได้เลย
ทำไม่ได้
ทำไม ทำไมเลยได้ไหม ทำไมได้ไหม
ไม่ได้มีอันเดียวแพ้
อะไร
บายบาย
บายบาย
จบเท่านี้